สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 298 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ 298 แบ่งปันยามเย็นหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่จ๋า เป็นรูปหล่อหมายเลขที่1ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหมายเลข1แบ่งปัน300 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินค่ะ หลวงพ่อเงินเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าๆค่ะ300 บาทหมายเลข2ค่ะ หมายเลขที่3นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กหมายเลข3ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่พี่ FC 300 บาทจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลข4เป็นเหรียญหลวงตามหาบัวค่ะ เหรียญหลวงตามหาบัวนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่4ค่ะ มีเป็นโค้ดดอกบัวนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงตามหาบัวค่ะ ปี 2553 วัดป่าบ้านตาดนะคะพี่แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลข5ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่5ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่6ค่ะพี่จ๋าเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ พ่อโหน่งเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระซุ้มกอด้านหลังมีรอยจานเก่าๆค่ะหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC 300 บาทหมายเลขที่6ค่ะหมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดศรัทธาธิระศรัทธาราชค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคง2462นะคะพี่พ่อคงศรัทธาราชค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า2462 300 บาทหลวงพ่อคงค่ะ หมายเลขที่7นะคะพี่หมายเลข8เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ กิ่งปู่ทิมนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เป็นพระกิ่งหมายเลข8ค่ะด้านหลังมีโค้ดหยดน้ำนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ใต้ฐานมีโค้ดศาลาชัดสวยทั้งสองจุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่8 300 บาทค่ะหมายเลข9นะคะพี่เป็นเหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมตอกโค้ดค่ะปรก8รอบหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทเหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะหมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋า10เป็นพระถ้ำเสือค่ะถ้ำเสือพิมพ์เล็กหน้าตามีมานะคะพี่จ๋ามาหน้าตามาชัดเลยค่ะพี่ พระถ้ำเสือนะคะพี่จ๋าหมายเลข10ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทค่ะพี่จ๋าพระถ้ำเสือเก่าสวยค่ะ หมายเลข11เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะ พ่อปไหลนะคะพี่จ๋าหมายเลข11เป็นจอบค่ะพี่ จอบพ่อไปหลังต่อโค้ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จอบพ่อปไหลหมายเลข11ค่ะด้านหลังมีร่องรอยการต่อโค้ด300 บาทค่ะหมายเลข12เป็นจอบพ่อปไหลเช่นกันนะคะพี่จ๋าด้านหน้ามีคำว่ากรรมการนะคะพี่มีต่อโค้ดกรรมการค่ะ หมายเลข12นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ใต้ฐานมีโค้ดเลข2นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่หมายเลข12ค่ะ13ค่ะพี่จ๋าเป็น เหรียญหลวงพ่อริมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะหลวงพ่อริมค่ะพี่พ่อริมนะคะพี่จ๋าวัดอุทุมพรนะคะพี่ หลวงพ่อริมวัดอุทุมพรค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อริมวัดอุทุมพรนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่13ค่ะแบ่งปันให้พี่ FC 300 บาทนะคะพี่14ค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทบค่ะนี่ค่ะพี่ด้านบนเป็นห่วงหล่อรูปหลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋าพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า พ่อทบแบ่งปันพี่ FC 300 บาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปี12ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่จ๋าพ่อผางเหรียญสีทองเหลืองอร่ามค่ะพี่จ๋าปี2512หลวงพ่อผาง300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข16เป็นพระคงลำพูนค่ะพี่จ๋าพระคงนะคะพี่พระคงเนื้อดินหมายเลข16ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่1องค์300 บาทค่ะ2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋า พระคง300 บาทหมายเลข16ค่ะ17เป็นเหรียญสงน้ำหลวงพ่อพรหมปี17ค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสงน้ำหมายเลข17ค่ะ แบ่งปัน300 บาทเก่าสวยค่ะพี่300 บาทส่งน้ำพ่อพรหมค่ะ18เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าหมายเลข18ค่ะ พระซุ้มกอนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเก่า300 บาทค่ะ19เป็นหนุมานไม้แกะพร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าพร้อมใช้เลยค่ะพี่เป็นหนุมานไม้แกะค่ะ เหมือนมีร่องรอยการลงรักนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หนุมานไม้แกะ300 บาทหมายเลข19ค่ะ หมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่หลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี 2521 ค่ะหมายเลขที่20นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทเก่าสวยนะคะพี่21นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะพี่ หมายเลขที่21ค่ะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นสร้างศาลานะคะพี่จ๋าปู่สวงรุ่นสร้างศาลา300 บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นปรก เหรียญสแตมจตุคามนะคะพี่จ๋าเหรียญสแตมจตุคามหมายเลข22ค่ะ 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะเหรียญสแตมจตุคามหมายเลข22ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะหมายเลข23เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข23ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่23ค่ะเป็นพระสมเด็จ300บาทนะคะพี่24ค่ะพี่จ๋า24เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข24ค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่25เป็นวัดเกตชัยโยค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยหมายเลข25ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่25เป็นสมเด็จเก่าค่ะพิมพ์วัดเกตชัยโย300บาทค่ะ26นะคะพี่นี่เลยค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข26นะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ300บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะพี่300บาทค่ะ หมายเลขที่28ค่ะพี่จ๋าเป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ พระวัดพลับพิมพ์วันทาหมายเลข28ค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันเลยค่ะพี่300บาทนะคะพี่หมายเลข28ค่ะ29เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นหล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าด้านหลังมียันมาแบบนี้ค่ะ หมายเลข29นะคะพี่ นี่เลยค่ะ 30เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 03 พร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าพ่อแดงปี 03 ค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่298 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า